กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่มอบให้กับน้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่านะคะ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค แนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ พี่สาวนะ หรือเรียกคุณแม่ดีนะคะ ที่แนะนำนะคะ ให้น้องสาวโซ่นะคะ เอากระชายเนาะ กระชายไปปั่นนะคะ แล้วก็ใส่มะนาวใช่ไหมคะ แล้วก็มาดื่มเนาะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลองทำดูนะคะ ขอบคุณที่แนะนำสิ่งดีๆให้กับน้องสาวโซ่นะคะ น้องสาวโซ่เมื่อวานไปหาหมอนะคะ ก็หมอบอกว่าไข้ขึ้นสูงมากเลยนะคะ เพราะเมื่อวานน้องสาวโซ่นอนห่มผ้านะคะ นอนห่มผ้าตากแดดพัดลมก็ไม่เปิดนะพี่น้อง มันหนาวมากเลยนะคะ หนาวแล้วก็ตัวร้อนจีเลยนะ ขนาดกินยาพาราแล้วนะคะ พี่ๆแม่ๆจ้ะก็ยังไม่หายนะคะ หมอบอกว่าต้องฉีดยาแล้วนะคะ เพราะว่าตัวร้อนมากนะคะ ถ้ารอบหน้านะอีก2วันถ้าไม่ดีขึ้นก็จะมาตรวจเลือดนะคะ แต่ว่าดีนะคะ วันนี้ก็หายแล้วนะคะ ไม่มีอาการปวดหัวตัวร้อนแล้วนะคะ ไม่มีอาการหนาวเลยนะคะ ฉีดปุ๊บนี่เหงื่อออกปั๊บเลยนะคะ พี่ๆจ๋า โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ 42 เฉพาะกิจนะคะ 942 ไม่มา ใบน้อยหอยสังมา 42 นะคะ ตัวเจาะไม่เข้านะคะ 16 นะคะ หลุดเนาะ ใบน้อยก็หลุดนะคะ 88 นะคะ ตัวเจาะเข้า หลุด 8 นะคะ แต่แล้วหลุด 8 ไม่เอา 88 นั่นเห็นไหม 96 นะคะ หลุดนะคะ 96 80นะคะ เข้า 80 ให้รูด 8 เนาะ 03 นะคะ 03 หลุด 23 จับชุดวีนนะคะ เข้า 3 ตัวนะ 7 โอ้ย ตายแล้ว 723 นะคะ นี่นะคะ เข้า 3 ตัวนะ 723 39 หลุดนะคะ ใบน้อยเข้า 3 ตัว 39 หลุด สรุปแล้วนะคะ รูด 8 เจาะได้แค่ 80 นะคะ 88 ไม่ได้เอาเสียดายเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมของวันนี้กันเลยนะคะ สำหรับใบน้อยหอยสังนะคะ ก็จะเป็น 57 นะคะ บวกลบคูณหารก็จะเป็น 42 35 นะคะ บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็นเบิ้ล 22 นะคะ 23 บวกลบคูณหารนะคะ ก็จะเป็น 32 นะคะ 24 นะคะ โอ้ยตายแล้ว อันนี้เปลี่ยนนะพี่น้อง อันนี้เป็น 6 นะคะ 26 เนาะ 26 นะคะ ก็ 24 บวกลบคูณหารก็จะเป็น 19 นะคะ สำหรับเม็ดเดียวนะคะ น้องสาวโซ่ให้รูดไปที่ 5 นะคะ อันนี้แหละ 5 ต้องมานะคะ เรามารูด 5 กันนะคะ ก็จะมี 5005 นะคะ 5115 5225 รูดเท่านั้นนะคะ ถึงจะชนะนะพี่น้อง 5335 แล้วก็ 54 45 นะคะ 55 นะคะ แล้วก็ 56 65 57 75 58 85 59 95 นะคะ สำหรับแนวทางตัวเลขนะคะที่น้องสาวโซ่ชอบนะคะ ก็จะเป็น 52 นะคะ เมื่อวานชอบมากนะคะ 52 นี้พี่น้องจ๋า ชอบมากเลยนะคะ 52 เนี่ย ไม่มาเมื่อวานเงืดไหล 52 25 นะคะ แล้ววันนี้ก็ชอบมาก 75 นะคะ 75 57 นี่ชอบมากเลยนะคะ ก็ขอให้มานะคะ 58 85 นะคะ ชอบมากเลย 57 นี้พี่น้อง 57 นี้มากอีหลีนะคะ 53 35 นะคะ 5 สุดท้ายนะคะก็จะเป็น 59 95 นะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า จดไว้แคปไว้นะคะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ น้องสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกด love กดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องสาวโซ่นะคะ อย่าลืมปักต้นตะไคร้ให้กับน้องสาวโซ่ได้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดแนวทางใหม่ๆของน้องสาวโซ่นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่ๆแม่ๆจ๋า รวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้น้องสาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า